ขอประกาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สังคมไทยคือสังคมหัวแข็ง
มันมีเหตุผลมากมายที่เราไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวผมเสียทรงเดี๋ยวใส่แล้วไม่รอกขับไปแค่ปากซอยไม่ต้องใส่ก็ได้อะนอมันร้อนหัวเมนเดียวเพื่อนหัวเราะแต่ถ้าลองเคาะหัวเราด้วยมะเงกจับพบว่าหัวเจ็บและนิ่มเป็นพิเศษเพราะไม่ใส่หมวกสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุวันนี้เราต้องหัวแข็งและต้องห้ามปฏิเสธทุกเหตุเราใส่จะขับหรือซ้อนจะใกล้หรือไกลไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนใครไม่ใส่เราไม่ยอมอย่ามัวอ้อมค้อมความปลอดภัยเป็นเรื่องทุกคนดังนั้นเราห้ามรอมชอมเตรียมพร้อมจริงจังและเราต้องช่วยกันมาล้มเลิกความคิดว่าตัวใครตัวมันและนี่คือวาระที่เราต้องร่วมผลักดันต้องใส่หมวกให้หัวแข็งไม่ใช่ว่าไปสักยันต์หมดเวลาพัก
หยิบหมวกกันน็อกใบนั้นขึ้นมา ใส่กันเถอะเรา ใส่คนละใบ ใส่แล้วอุ่นใจหัวแข็งทันใดเจ๋งเป้ง เริ่มที่ตัวเรา อย่ามัวดึงเชง เพื่อชาติเราเองเพื่อทุกคนปลอดภัย